มื้อนี้มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งปลาที่เลี้ยงไว้นะครับ อยู่อยู่หนองครับพี่น้องนี่นะครับ
อาปากก็กลับกลับ
นะครับ นาวี นาวีกับวีนานะครับ ผมพา
ก็คือว่าไม่ได้ลงคลิปนานๆนะ
พี่พาน้องมาให้อาหารปลานะครับ ฮะ
เอออันนี้คือไม่ได้ลงคลิปนานนานก็เลย
ครับ
เออหาที่จอด
อืม นะครับผม ขากลับพี่น้อง หลังจากให้อาหารปลานะครับ เดี๋ยวต้องโบกรถแล้วครับ เพราะว่ายางมาเมื่อยนะครับ เอาโบกรถหน่อยวีนาโบกรถ
โบกรถแล้วโบกรถหน่อยเร็วดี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 
เอาโบกรถก่อนโบกรถก่อน อ่า
บอกรถลุงโยของบ้านเรานี่เอง
โอเค โอเค เอาโบกรถโบกรถ
บอกกุนบอกกุนบอกกุนอะไรอะไร
นะ โบกรถก่อนโบกรถก่อน อ่า โบกรถก่อน
ยอดยอด
ก่อน โอเค ขึ้นรถ ไปไป อ่า
ว้าย สวัสดีค่ะพบกับช่องวีนาแฟรี่นาวีแล้วนะคะวันนี้นะคะมันจะลุกลังนิดนึงนะ
เหรอ
เพราะว่าเออ เรามาที่ดิน
อ๋อ
ที่ดินบ้านน้องวีนานะ
ครับ
จะปลูกบ้านแล้วก็จะวันนี้ก็จะมาเกลือปลา
เกลือเหรอลูก โอ้ คนไทย เกลือปลาวะซั่น
โอ้คนนี้มันได้ยินเสียงเห่าอุ๊
มาให้อาหารปลานะครับ
กบ
อ้าว นะครับ พี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกันอีกแล้วนะครับ เป้ยบักส้มป่อย Channel นะครับ บ่ได้ไปใส่เบ็ดครับพี่น้อง พามาเบิ่งปลา นี่ครับปลาปล่อยใหม่ครับพี่น้อง เอ้า โอ้ โอ้โหนี่นี่นี่เห็นบ่
ปานิน
เห็นบ่ โอ้ นาวีให้อาหารปลา
พ่อ
เอ้า
ฟิวไปหาพ่อพุ่นละ
โอ้
วีนะ
เอาวานลงนี่แหละลูก
มันสูงไปมันฟิว
โอ
แม่ทำอะไร
้ เบิ่งนะครับ เบิ่งนะครับ ปล่อยปลา
โอ้
เป็นปลานิ่นครับพี่น้อง นี่
โอ้
นะครับ
วี
มันล่มมันมาทั้งที่ โอ้ยคุณอาถือกล้องเบิดล่ะ
นามาอยู่ฝั่งนี้มา น้องโยนไปมันเข้าหัวนางหมดแล้วนะอ่ะอ่ะโยน
โอ้มันย้อนแสงนี่ โอเค โอเค
โยน
อ้าว นาวีให้อาหารปลา นี่
เอาเอามัน
อ๋อ
อันนี้วางก่อน
วันนี้นะเป็น
ฮะ
เดี๋ยวโยนใส่หัวหนาเลย
เป็นเป็นเป็นอะไรสักอย่าง
โยนต่ำๆ
เป็นอะไรเป็นอะไร
โอ๊ย เป็นวันที่ดีที่สุดว้าย
โอ้ตัวใหญ่
เหรอ โอเค อ้าว เดี๋ยวพ่อมาถ่ายตรงนี้ โอ้
นี่ตัวใหญ่มัน
ปลาตัว
โอ้โฮ
กับ
ปลาใครนี่
ปลาน้องวีนากับปลาน้องนาวี
เหรอครับ
เฮ้ยมีตัวแม่
อื้อฮือ
อ๋อ พี่เป็นยังอันนั้นไร
ตัวปลา
อืม มื้อนี้
แม่
มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งปลาที่เลี้ยงไว้นะครับ อยู่ อยู่หนองครับพี่น้อง นี่นะครับ
อาปากปังงาปังงามาหามึง
นะครับ
โอ้โหวี
อืม นาวี นาวีกับวีนานะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาให้อาหารปลานะครับ
ก็คือว่าไม่ได้ลงคลิปนานๆนะ
ฮะ
เอออันนี้คือไม่ได้ลงคลิปนานนานก็เลยเออหาคลิปก่อน
<chuckles> ครับ อืม
นะ
โอ้นาดูตัวใหญ่มันดูนี่
โอ้พู้นน่ะ
ที่ไม่ได้ถ่ายมานะหลายปีเพราะว่ามันโควิด
เหรอ <chuckles> เดี๋ยวนี้
มา
มันมาอ้าปาก
นี่ไงนี่ไง
เออ
นั่น
มาอ้าปากแล้วก็เอาหัวอาหารเทใส่ปากมันเลยนะ
นี่ตรงนี้
เอาไปให้ลูกมันด้วยนะทางโน้นน่ะไปน่าน่ะเอาไป
อืม โอ้
หวายมันอยู่ไกลๆมันเพิ่น
มาทางนี้ได้ไหม
ได้
อา
วีอยู่ตรงนี้แหละวีไม่ต้องไป
เพิ่นผสมรำ เพราะว่าปลาน้อยมันได้กินนำเดะ
อืม
อืม อา นะครับ ก็พาพี่พาน้องมาให้อาหารปลาครับมื้อนี้นะครับ บ่ได้ไปใส่เบ็ดครับช่วงนี้
มาแล้วมาแล้ว
อืม นะครับ นาวีกับวีนาพามาให้อาหารปลานะครับ
โอ้ตัวนั้นตัวใหญ่เลยนะ
อืม
ถ้าทุกคนน่ะมีปลาบ่อเลี้ยงปลา
ปลาดุก
แต่ทุกคนไม่ได้ไม่ได้มาป้อนแบบนี้อ่ะก็สามารถป้อนในช่องวีนาแฟมิลี่ได้
ผ่อนช่องนี้นะ
<laughs> อ้าว เพิ่นโปรโมตช่องเพิ่นนะครับ เพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดช่องนะครับ น้องวีนาจะทำช่องยูทูบนะครับ นะครับ
โอ้ยอย่าเพิ่งเทสิครับ
ก็เลยโปรโมตช่องเจ้าของนะครับเนี่ย
วีหน้าวีนี่อาบให้เจ้าของพร้อม
<chuckles> เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จแล้วต้องกลับไปอาบน้ำเลยนะนี่นะ
เพราะว่า
ฮะ
เออเพราะว่าเพราะว่ามันจะเปื้อนนิดนึง
มาขึ้นมาวีขึ้นมา
ใช่ๆ ๆ
ล้างมือ
ล้างตรงนี้แหละ
เอาแล้วจะ
อา นะครับ เอา
เดี๋ยวขอตัวล้างมือ
อา ไปล้างมือก่อน
ล้างมือตรงไหน
เดี๋ยวแม่ล้างให้วีอ่ะตรงนี้แหละลูก
นะครับ พื้นที่หนองนะครับ
นี่แหละตรงนี้แหละ
มันล้างอาหารปลาด้วย
ตัวนี้นะครับ
โอ้เดี๋ยวแม่ทำให้วี
หนองหม้องนี้ผม เอ่อ ขุดที่นะครับขุดที่ขึ้นไปถมอยู่เทิงนะครับ
แม่ทำให้วีแป๊บนึงค่ะ
ขึ้นไปถมอยู่เทิง
เออจะบอกให้นะทุกคน
มาเอามือมา
น้องวีนาเนี่ยเออคือว่าจะสร้างบ้าน
อา นะครับ ถมเทิงๆนะครับ ด้านบนนะครับ ถมที่ไร่หนึ่งพอดีนะครับ ก็ว่าสิ
หิน
อ่า เป็นพื้นที่ไว้ปลูก ปลูกบ้านนะครับ สร้างบ้านนะครับ ก็ขุด ขุดบ่อหม้องนี้ล่ะนะครับ ขุดบ่อขึ้นไปนะครับ พอดีได้บ่อนำแล้วก็ได้ถมที่นำนะครับพี่น้อง
ให้รองเท้า
นี่นะครับ อยู่เทิงๆนะครับ นี่
คือน้องวีนาจะสร้างบ้าน
โอเคมาเลยเดินหาพ่อ
เหรอ
สร้างบ้านเวลาพ่อแม่แก่มาก
<chuckles>
จะได้อยู่ อันนี้เป็นทางเข้าลับ
บรรยากาศนะครับ ข้าวกำลังเหลืองนะครับ พี่น้อง กำลังพอสิเกี่ยวนะครับ อีกจักหน่อยหนึ่งนะครับก็พอเกี่ยวนะครับ พี่น้อง
หยิบก่อนรองเท้านะหยิบก่อน
อันนี้อยู่ในช่วงป้อนอาหารปลาในนาตัวเอง
เหรอ
เออไปเออ
ก็จะปลูกพวกเอ่อกล้วยอะไรพวกเนี้ย
เหรอ โอ้ กล้วยตัวนี้มันคือเป็นจั่งซี้ <laughs> โอ้
ดัง
เอานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง
ใต้ล่างของวีนาแฟรี่และเป้ยบักส้มป่อย ขอให้ทุกคนนะคะอยู่ดีกินสุขกับช่วงโควิดนี้ด้วย
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เอ้า นาวีบ๊ายบาย บ๊ายบายด้วยครับ
บ๊ายบายเงี้ยวแตกสวัสดีค่ะ
โอ้ยเหี่ยว โอ้ยเหี่ยวใส่ส่ง
ไม่มีเหรอ
<laughs> โอเคไปละครับ นาวีเหี่ยวใส่ส่งแล้วครับ นะครับผม ขากลับพี่น้อง หลังจากให้อาหารปลานะครับ เดี๋ยวต้องโบกรถแล้วครับ เพราะว่ายางมาเมื่อยนะครับ เอาโบกรถหน่อยวีนาโบกรถ เอาโบกรถก่อน โบกรถก่อน อ่า
บอกรถลุงโยของบ้านเรานี่เอง
โอเค โอเค เอาโบกรถ โบกรถ
โอ้ปุ๊บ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 อะไรอะไร
โบกรถก่อน โบกรถก่อน อ่า โบกรถก่อน จอด โอเค ขึ้นรถ ไปไป อ้าว น้องขึ้นด้วย ขึ้นด้วย ขึ้นด้วย
เฮ้ยวันนี้
โอเค โอ้ ขึ้นรถนะครับ เนี่ย
ด้วยขึ้นด้วยอ่าเดี๋ยวเจอ
เอาให้นาวีขึ้นด้วย นาวีขึ้นด้วย
ก่อน
เออ
มาเจอกันพอดี
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ลุงโย
เดี๋ยวก่อน
อ่ะ นะครับ
นาวี อ่าวีนาขยับมาทางนี้วีนาขยับ ขยับมาทางนี้ ไอ้
อ่า เย่นะ ส่งมอไซค์นะครับ
เก่งไม่ใส่
โอเค
โอ้โหเพื่อนทำไม
ขึ้นแล้วบ่ไป
ใช่ค่ะ
โอเคครับผม ไป ไปเลย ไปเลย โอ้ สุดยอดนะครับ เออ อ่า ฮะ เห็นไหม เห็นไหม โอ้ สั่นเลย สั่นเลย <laughs> สั่นเลยนะครับ
นาวีเห็นไหมนาวี
ก็จะมีหมาสองตัวตามมาด้วย
เหรอ
โชกุนกับโอเลี้ยง
โอ้ มันสั่น มันสั่น มันเขย่า มันเขย่า โอ้
นะ อะไรนี่อะไร อะไรวิ่งตามอะไร